คุณพ่อปีเตอร์แห่งCelineค่ะ น่ารักอีกแล้วนะคะ รู้เลยค่ะว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆค่ะ แต่ก็มีความมุ้งมิ้งนะคะ อยากจะ cheer up ลูกสาวด้วยเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เคยทำข่าวไปแล้วนะคะ ว่าแกเนี่ยมีการลบโพสต์นะคะ ทุกรูปค่ะ ที่โพสต์ลงใน IG ของตัวเองออกไปหมดเกลี้ยงเลยนะคะ คือก็คงอยากมีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ แต่แล้ววันนี้นะคะ พอน้องลิซ่าค่ะ เธอมาอัปเดตคลิปใช่ไหมที่ไปเดินแฟชั่นให้กับทางCelineนะคะ แบบเต็มตัวครั้งแรกค่ะ คุณพ่อปีเตอร์ค่ะ ก็น่ารักนะคะ มีการเข้ามากดไลค์ให้อย่างไวค่ะ แถมยังเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้ถึง2คอมเมนต์ด้วยกันกันเลยทีเดียวค่ะ โดยคอมเมนต์แรกนะคะ ก็มีการปาหัวใจค่ะ ให้ถึง 5 ดวงติดๆกันนะคะ และก็ตามมาด้วยลูกไฟค่ะ แบบไฟลุกนะถึง 4 อันนะคะ แบบว่ารันเวย์ครั้งนี้ค่ะ ไฟลุกเพราะลิซ่าเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อปีเตอร์ แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็คอมเมนต์ว่านะคะเป็นตัวอีโมจิค่ะ แล้วก็ตรงตาเนี่ยก็เป็นแบบว่าหัวใจอะไรแบบนี้นะคะ ถึง 2 อันกันเลยทีเดียวค่ะ สงสัยว่าจะโดนใจมากๆนะ แบบว่าว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะถึง 2 คอมเมนต์ติดกันค่ะ ก็น้องลิซ่าก็เดินแบบเต็มๆเป็นครั้งแรกนะคะ แถมเธอก็เดินแบบสับๆอะค่ะ อย่างกับนางแบบอาชีพกันเลยทีเดียวเนาะ ทั้งสวยทั้งเก๋แล้วก็เท่มากๆนะคะ แยกไม่ออกเลยค่ะ คนไหนไอดอลนะคะ คนไหนนางแบบตัวจริงนะคะ คือเธอผสมผสานนะ แล้วก็ทำได้ออกมาดีเยี่ยมมากๆนะคะ แม้ว่าเธอค่ะจะเคยให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจริงๆตอนที่เดินแบบครั้งแรกเนี่ยก็คือแบบว่าประหม่านะ เพราะว่าเห็นมือใช่ไหมคะ ที่ซุกอยู่ในแจ็คเก็ตแบบนี้ค่ะ น้องลิซ่าเคยเล่าว่าจริงๆเนี่ยเหงื่อนะออกที่มือกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขนาดว่าในใจเธอประหม่าค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าเธอก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ ก็อย่างที่เราได้เห็นในคลิปกันไปอะเนาะค่ะ และนี่ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องลิซ่ามาเดินแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ปล่อยคลิปออกมาค่ะ ก็ต้องบอกว่าก็ปังมากๆเนาะ ขึ้นเทรนด์ Twitter โลกด้วยนะคะ ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาทีกันเลยทีเดียวอะค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะมาอัปเดตมาฝากค่ะ เห็นคุณพ่อปีเตอร์นะคะมา cheer up ลูกสาวด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า